แอะขนาดเลย ก็ทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านที่ติดตามรับชม มาพบมาพอกันเช่นเคยพี่น้องนะ วันนี้ก็ออกมาหน้าออกมาเบิ่งแบนะ มากับน้องกับแม่เนี่ย มาหมายแบทุกคน ตอนนี้ก็กำลังเสาะหาแบอยู่ แบก็ มันไปอยู่ เพราะว่ามันทันคำนะตัวแรงๆพละมันจึงเลาะมือเคาะก็ได้ โอ้โง่กะ เอาตอนนี้ก็เห็นแบเลยทุกคน นี่ ตอนนี้ก็กำลังไล่มือเคาะพูนะ โอ้ แม่กับน้องอันนั้น ไล่แบ นี่แบก็อยู่พี่หลายตัวอยู่เลย แต่ว่าแบอยู่นี่หลายเจ้าพี่น้องเอ้ย แบเผื่อแบมัน แต่ว่าเป็นเคาะเดียวนะ อยู่ไล่ไปเบิ่งก่อน เป็นแต่เอามือก็เอามือนะจักโต อุ้ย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 เคาะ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  อืม เด้ โอ้ เยยเยยเยยมาละ เอาเยยเยยเยยไปละ เอาชึ่งแล้วตัวนี้ก็ได้ แบหลายเจ้า ชาวสามสิบผู้แหละแบนี่ เอาผู้กายเคาะยึง นี่แหลนไปรัดกับพี่น้องเอ้ย กายเคาะละ มันบ่เฮาเคาะ แหลนมารัดทางนี้ปองปองเฮาเคาะ เดี๋ยวที่เลอะเบิ้งไม้ ไม้แบนะยามมัน มันลงเดียวปนเดียวนะ แต่อุ่นๆอยู่มีเฮาเคาะแบนะ มาเออเฮาตัวนึงเฮาเฮาตัวนึงแล้วก็ลูมดอกอ่ะเฮาไปเงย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 ไปเคาะเคาะเคาะอืมไปแล้วตัวนั้น
ฮะจะไปนับแล้วเฮาเฮาเฮา
มาโฮมแล้วจักตัวใดเป็นตัวใดแล้วบัดนี้
น่านี่ผู้โคนี่แม่ล่ะตัวนี้
อืม
นะย่ามานะย่าแม่ดำไหมย่า
แบกะ ฮะแม่ดำแบแม่นะบ่
เออย่าไปละแม่แล้วได้ลูกใหม่ล่ะ
อืม
อ่าคือแม่นะ
อืมแล้วจับเอา
นะเอ้ยร้านนึงเลยอ่ะเนื้อร้านนึงนะนั่นเองเนี่ยขายนะ
จับเอา
ฮะ
เชื่อบิว่าเนาะ
หมายพ่อก็พ่อจุดนั้นก็จะจับเอา
อืม ตัวนี้
ร้านหนึ่งเออได้ราคาเลย
เอาเมื่อ
ง่ายอยู่
แกชึกชึกลูกบ่มาอยู่ค่ะ
เอาตอนนี้ก็ถือว่าหมายแล้วทุกคนหมายผู้ข้อแดงนะแต่ละตัวนะแต่ว่าแบแบกะแบข้อเดียวนะแบพี่น้องอยู่เฮิรนนี่ละหลายคนแต่ว่าเจ้าเพื่อเจ้ามันนะของเพื่อของมันแต่ว่าเอ็ดข้อข้อเดียวนะแต่ก็เลยหมายมันปนเดียวยังมันยากนะตัวผู้คอแดงแมนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สองคนได้นี่ก็ได้แมนแบผู้เดียวได้สองคนนี่ตัวเลือกผู้คอแดงก็แมนหมดพี่น้องเอ้ยแบก็ไม่ได้ลายดอกแต่มันลายโตซื่อแต่นี่คอแดงคอแดงแต่โตตัวนี้เอามือตัวนี้เอามือเอามือตัวนึงนะแต่ก็ผู้ข้อก็แต่ว่าแม่นผู้เดียวได้ผู้ข้อก็ได้สองคนคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่แต่ข้าวตะเก้าพุ่นนะตั้งแต่หลายปีขึ้นหลังพุ่นละแต่คอยกับกับน้องคอยนี่อ๋อเดี๋ยวพุ่นละสองแสนสองแสนห้านะแต่ข้าวตะเก้าซื้อแบตัวหนึ่งห้าแสนแล้วก็มันเอาแม่ไปลูกมาก็ได้หลายตัวเติมนะคือตอนนี้ก็ได้หลายตัวอยู่พอได้แก้ไขอยู่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็กับน้องชายค่อยอันนี้ก็ได้สองตัวนี่ตัวเดียวนี่ก็เอามือมือขายพี่น้องเอ้ยพอได้เงินใช้พี่น้องเอ้ยเงินใช้บีมีแล้วเดี๋ยวนี้นะนี่ผูกคอมันโอนตัวไม้แล้วก็อยู่พุ่นละนี่นั่นดอกขนาดเลย ตอนนี้ก็ถือว่ามัดแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้จะได้เดินทางกลับบ้าน นี่ มัดแบแล้วก็ ตัวกระชอบนี่วายตัวนี้นะ แต่ว่ารถคันนั้นนี่ แม่ขี่กับน้องชายเลยคันนะ แต่ว่าคอยนี่เอาตัวนี้ลากตัวนี้มือนะ ไปยาวบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาลุงจุงใจขามือเจอ <laughs> ขามาเจอ ธรรมดาขามามันมีเคิงเลยกระเป๋าก็เอาไปทางหน้าพี่กระเป๋าก็ได้ ใครเยอะแบกันน้อยๆนึงพี่น้อยมันแบใหญ่เยอะยังมัน ยังมันตีแห้ง มีแบกับมีใหญ่ไปเลย อันนี้ให้บะคอนได้นี่ได้ คอนวันพาลุย นี่ หน้าก็อยู่อยู่คือเดียวนี่แหละหน้าก็ได้ โอ้นี่ มาฮอดเทินแล้วก็พอดีเอา ขังไว้นะพี่น้องนะนี่เดี๋ยวมื้ออื่นเฮอพ่อค้าเขามาเบิ่ง นี่ แบก็อยู่พี่ละปันเวงพี่ละ ขังไว้ พอดีคำมืดเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวกินข้าวก็ยังกลับยังกลับบ้านนะ นี่กลับบ้านคือเดียวนี่ก็ <laughs> บ้านเกิด
เอาไอ้บ่
โอ้เนี่ยกินกับพี่น้องเลย
เอาเชือกพานะ
เรือนี่ต้มอึ่งบ่นี่โอ้บ่แม่นปลาคอปลาคอใหญ่
ต้มปลา
ทอดปลาต้มปลาเอ้า
<laughs> อ่าตัว
เอามาเด้อเอามาเด้อ
โอ้
เอาเจอนะ
ตำหุ่ง
ปลาปิ้ง
ทอดปลา
มึงอย่ากินเด้อแต่มาหุงเด้อ
อันนี้ก็
เออเออ
ปลาปิ้งอันนี้ตัวนั้นปลาทอดตัวนั้น
วาย
ตัวนี้ไว เอามาใหม่ๆ ใบมาเลยโอ้เครื่องกับกะผักอีเลือดผักขะ เจียวจำก็มีมาตัวของกินมานี่ถือว่าโอเคอยู่
มาเด้อพี่น้อง
คักไรมื้อนี้เชียว
เอาปลากระเตาครับพกไว้นี่ให้เราง่ายเลย
แต่พ่อก็เห็นผ่านตาได้อยู่นี่เถอะก็แต่ว่านี่บอก
โอ้
เออ
มามาพี่น้องพี่น้องมา กินข้าวแรกนี่มานี่ นี่กินก็มีแต่แนวคักๆมานี่
มาแล้วก็ลบลบนอ
มานะ
มาเฮ้ย
มาเพื่อได้
มาเลย
เด้อ
แซ่ ถ้าเขาต่ำมาหุ้ม
ตำมะฮุ่งป่า
ทอดปลากินกับตำหุ่งมันก็คัก
ทอดปลา
ทอดปลามันกินได้ไหม
แล้ว
มัน
มาดู กินโลได้
อืมเอาไปเลย
อืมผ่านนั่นล่ะ
อืม ปลาตัวปลาทอด
ไข่ก็มี ชิเลอไอ
จ่อหนึ่งแค่หาง
บุตรลาง
ชิเลอร์ข่าวติดหนึ่งสอง
โอ้พระเจ้าได้
อืม
ติดยัด
บุตรลาง
จึงที่บีหนึ่ง เอ็ดพยตารางคนนั้น ไประเบิดนั่นนะ
เอ้ย หืม
ไประเบิดนั่นนะ
ผ่านพ่อบังรู้นะ
ไอ้ปุ๊บไม่เอาผ่านไอ้
นั่นล่ะ
อืม
บังรู้
ตำหุ่ง
อย่าติดข้าวขึ้นมาได้ไหน
เอาว่ากินข้าว
กินแรงแล้วบ่เฮ้ย
ไปเพื่อนี้
กินแล้ว
ปลา
ข้าวติดน้อยติดนึงนะ
โยเจ็บเหี่ยวมาหาแถวมากเลย
อืม
ว่ายาตั้งแต่ ผู้น่ะกระตาพี่ผู้
อ่ะเขาตาเขาหยาแล้วลูก ยาเลย
อืมมาให้เลย
หยาฮัก
อืม
นี่วายเผานี่หมวยวายเผา วายดิบนี่แล้ว
แต่บ้านเราก็มาอีก
อืม
อืม
เป็นเรื่องเฮ้ยดีคักแล้วบอกกินข้าวแซ่บประวานแล้วบอก
โอ้ยแกะไม่ได้มาเออ
งาได้ค่ะงั้น
อืม เขาเจ็บแล้ว
เฮ้ย เอานักขึ้นมาทีไปเร็ว
เฮ้อ
วานนะ
กระโจกพ่อมันกินเนาะย่างอีสอง
เดี๋ยว
จำ
คน
เอาไปเนาะเดี๋ยว
อืมอืม
ถอย
สาว
อืม
ถอยถอย
เออ
อืม
ขอบลงเลย
น้ำยน
ขอบลวงเด้อจ้านะพิจังหวะบุ
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
เงาะ เงาะแล้ว
ย่างที่เลย
เด้อเขาไปจบค่ะ
นั่งพร้อมจบ
เอ็ดไปอยู่ตลาดคนนั้นค่ะ
อุ่นปิ้งไก่
เอออี
ไก่เรื่องงานยางว่าตายไม่ตาย แบบกินข้าวแซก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 
ถ้าได้กูนี่กล้องกัน
มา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 
น่ะ
กันกล้องได้ไหน
อยู่หันใกล้ๆอยู่แล้ว
เอานี่ก็ได้นะ
จ่ายแล้ว
ไปไหม
จ่ายอยู่กองที่เก็บให้
อืม
เดี๋ยว
กินกินกิน
ยับเดียวใจเดียว
ใครรู้
มาเที่ยวคุณนี่นะ
ใครโหน
โทรมาแล้วนะ หาคนเริ่ม
หน้าหา
เดี๋ยวนี้
วายวายอันแบบ ขึ้นคือล่ามไปนั่นมันใบพระจุหลีไว้
ติดข้าวขึ้นมาเด้อขึ้นมานะ
มันเทิงนะลายได้วายได้ตัวล่างมันเทิงนะ
อืม
มันลายคันเฮาเอาตำๆนะน้อยต่ำ
บ่ใส่เอามือ่เฮอสะเพ่นสะเพ่นกินได้แล้ววะเนี่ย
อันเด้อ
กินข้าวกินน้ำยาพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็จะได้กลับ เมื่อบ้านเล่าคนละบัดนี้ นี่พอดีอัน ได้ปลาขอตัวหนึ่ง แม่มันจบเป็นเฮอเอามากินปันเดียวนะ ตัวใหญ่เต็มเลยพี่น้องเอ้ย ไปวันนี้เดินทางวันนี้ นี่อันนี้ ไหมเอามือจักโตะพี่น้องเอ้ยตัวนี้ ส่วนปลากับมัดเช่นนี้ได้มัดเชกตานี่ อันนี้ห่างตัวมัดเบใช่นะตัวนี้นะ เดี๋ยวมือยังมาง มือมางอยู่เฮือนพละ อันนี้ คว้าคว้าเอายางนี่เก็บไว้นะไปมัดต่ออีมัดอันอื่นนี่ โอ้แมว เดินทางก็ตั้งแต่บ้านเวียงไปหาหน้าเล่าก็ ประมาณอยู่ หกกิโลป่ายหาเจ็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ย หกหาเจ็ดลักนี่ละ นี่ก็เดินทางก็ ไปหน้าก็ไกลเติบแต่ไปหน้าก็ได้ แต่บ้านไปหาหน้าพุ่นก็สิบกิโลนะ หน้าก็อยู่แถวกระต้องพี่น้องแถวบ้านกระต้องแถวทางขึ้นนั่น ทางที่เขาเจ้าขึ้นไปป่าพุ่นละ ตอนนี้ก็ถือว่ามาฮอดเฮิรนแล้วนะ นี่ ป่านี่ก็ สิได้ขังไว้ป่านี่ นี่ ขังเชือกกระทังนี่ โอ้ กบห้องเชี่ยๆทุกคน โอ้ อบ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  นี่ ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องนี่ ขังไว้นี่ละ
อยู่เฮือนนี่แบบนี้
เอาประมาณครึ่งกระตูมันนะพอได้เอาออนไลน์เลย นี่เอาตัวนี้พี่น้อง อากาศโล่งนะ กันเอาอันอื่นอัดนี่อากาศบ่โล่งมันตายไวเอานี่เออรับประกันสบายนี่ มีแต่เอาอันนักๆมาเช่นนี้ก็แล้วเลย นี่เอาตัวนี้ เอาไม้มาเต็งไว้บัดนี้นะนี่ บัดนี้ถือแล้วบัดนี้ เบิ่งกระปุน เอากระปุนมาอีกมันนี่กะ นี่ โลหนึ่งกระปุนกะ สองโลหุ่นจักนี่ เอาไว้กระปุนนี่ก็ไว้ตำมื้ออื่น ตู้เย็นก็มืดพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ไฟดับไฟบ่มี กินน้ำเย็นก่อน
มันอยู่ไปเลย
อ่ะวันนี้ก็จะได้ไปหาอาบน้ำอาบท้าก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็คลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้ละ ก็ขอขอบใจทุกการติดตามรับชม ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยมาพบกันใหม่